นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสที่จะรับผิดชอบในการแก้ปัญหาการฟอกเงินและการตรวจสอบธุรกรรมที่ต้องสงสัยเงินเทานายเอกนิติได้รับการยืนยันว่ารัฐบาลมุ่งมั่นและให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง นายเอกนิติกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่และไม่มีการช่วยเหลือใคร ถ้าพบความผิดใดๆทุกครั้งสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลการประกาศนี้เป็นการยืนยันให้คณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีความมุ่งมั่นและมีความกล้าหาญในการดำเนินการ ก่อนหน้านี้มีการประชุมคณะอนุกรรมการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเงินเพื่อปรับปรุงกระบวนการติดตามและตรวจสอบธุรกรรมที่ต้องสงสัยคณะทำงาน Data Bureau ถูกตั้งขึ้นเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลและกฎหมายระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินและใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตรวจสอบกับคณะทำงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบันการดำเนินการได้ค่อนข้างชัดเจนและคาดว่าจะมีการรายงานความคืบหน้าในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์โดยเป้าหมายที่จะมีข้อมูลที่ชัดเจนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเอกนิติกล่าวว่ารัฐบาลได้ตั้งคณะทำงานสี่คณะเพื่อดำเนินการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง คณะทำงานของผมมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ในระยะยาวเราไม่ได้แค่แก้ปัญหาในขณะนี้เท่านั้น แต่จะปิดช่องโหว่ในกฎหมายทางการเงินซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ทำให้การตรวจสอบการฟอกเงินยากลำบากมีกฎหมายหลายประการ แต่ข้อมูลไม่ได้เชื่อมโยงกันการปิดช่องโหว่นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญนายเอกนิติยังระบุว่าเป้าหมายของคณะทำงานคือการยกระดับมาตรฐานของกระบวนการตรวจสอบ ให้เป็นมาตรฐานสากลหากไม่สามารถทำได้ดีกว่าก็ต้องทำให้ดีเท่ากับมาตรฐานสากล แต่ที่น่าสนใจคือการปิดช่องโหว่ในกฎหมายจะสามารถแก้ปัญหาการฟอกเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ หรือว่าจะมีการปรับปรุงกฎหมายใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง การแก้ปัญหาในระดับรากฐานอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าการปรับปรุงกฎหมาย ในระยะยาวอย่างไรก็ตามการมีคณะทำงานที่มุ่งมั่นและมีวิสัยทัศน์ชัดเจนเช่นนี้เป็นข้อสำคัญในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและต้องการความร่วมมือจากหลายฝ่าย